เกิดอะไรขึ้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะเริ่มร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงเหตุการณ์ทั้งหมดจากรายงานของทางการ เพื่อเห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดเลยว่าความตึงเครียดครั้งนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไร เอาละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดก็คือเหตุการณ์ปะทะที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนนี่แหละครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนเชื้อไฟที่จุดประกายความกังวลระลอกใหม่ขึ้นมาเลย เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวลือนะครับ เพราะว่าทางกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลพื้นที่แถบนั้นโดยตรงเนี่ยได้ออกมายืนยันแล้วว่ามีการยิงปะทะกันเกิดขึ้นจริง และที่น่าเสียใจก็คือ เหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีกำลังพลของฝ่ายไทยได้รับบาดเจ็บด้วย 2 นายครับ นี่คือตัวเลขที่ยืนยันออกมาว่ามีทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากการปะทะในระลอกแรก ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ย้ำเตือนเราถึงความเปราะบางของสถานการณ์ในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี แล้วเหตุการณ์มันบานปลายขึ้นมาได้ยังไง ลองมาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในวันเดียวกันดูดีกว่าครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 7 ธันวาคมครับ เวลาประมาณบ่าย2 โมง เมื่อมีการเปิดฉากยิงจากฝั่งกัมพูชา แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะเมื่อถึงเวลา2 ทุ่ม เสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายลงเลย มีข้อมูลที่น่าสนใจจากการตรวจสอบเบื้องต้นด้วยนะครับว่า การโจมตีในช่วงบ่าย2 โมงที่ทำให้ทหารบาดเจ็บเนี่ยอาจจะไม่ใช่การปะทะกันซึ่งซึ่งหน้า แต่มีแนวโน้มว่าเป็นการกระทำของพลซุ่มยิง หรือสไนเปอร์นั่นเองครับ ส่วนการปะทะครั้งที่ 2 ในช่วงกลางคืนนะครับ มีการใช้อาวุธปืนเล็กยิงประมาณ 10 นัด โจมตีใส่ที่มั่นหรือว่าฐานปฏิบัติการของทหารไทยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานี แต่โชคดีมากๆครับที่ครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม แต่นอกจากการปะทะแล้วมันยังมีความเคลื่อนไหวอีกอย่างหนึ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งเลยครับ และทำให้กองทัพต้องยกระดับการเฝ้าระวังขึ้นไปสู่ระดับสูงสุด อาวุธที่ว่านี้ก็คือจรวดหลายลำกล้อง RM 70 ครับ ถามว่ามันคืออะไร ถ้าให้อธิบายง่ายๆเลยนะ ลองนึกภาพระบบยิงจรวดที่ติดอยู่บนรถบรรทุก ที่สามารถยิงจรวดจำนวนมากออกไปได้ในเวลาอันสั้น การปรากฏตัวของมันในพื้นที่ชายแดนจึงไม่ใช่เรื่องปกติเลยครับ และเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ถึงการยกระดับความพร้อมรบอย่างชัดเจน คืออย่างนี้ครับ ฝั่งกัมพูชามีความเคลื่อนไหวใหญ่ๆ 2 อย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกันเลย อย่างแรกคือการนำจรวด RM 70 เข้ามาใกล้ชายแดน และในขณะเดียวกันก็เริ่มอพยพพลเรือนของเขาออกจากพื้นที่ ซึ่งโดยปกติแล้วการกระทำทั้งสองอย่างนี้ มักเป็นสัญญาณของการเตรียมความพร้อม เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะบานปลายได้ พอสถานการณ์เป็นแบบนี้แล้วท่าทีและการตอบสนองอย่างเป็นทางการของฝ่ายไทยเราเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อสร้างความชัดเจนแล้วก็ป้องกันความสับสนนะครับ กองทัพภาคที่ 2 ในฐานะผู้รับผิดชอบพื้นที่โดยตรง ก็ได้ออกแถลงการณ์เพื่อชี้แจงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดต่อสาธารณชนแล้ว หัวใจสำคัญของแถลงการณ์เนี่ยสรุปได้เป็น 3 แนวทางปฏิบัติหลักๆนะครับคือ 1. ติดตามสถานการณ์แบบไม่กระพริบตา 2. ยกระดับการเฝ้าระวังให้เข้มข้นขึ้นไปอีก และ 3. เตรียมพร้อมใช้ทุกมาตรการที่จำเป็นเพื่อรักษาความปลอดภัยและอธิปไตยของชาติ และในแถลงการณ์ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนและหนักแน่นเลยครับว่า จะดำเนินการทุกมาตรการเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มกำลัง ซึ่งก็เป็นการส่งสารที่ชัดเจนมากๆ ถึงความมุ่งมั่นในการปกป้องประเทศ นอกจากการตอบโต้ทางการทหารแล้ว อีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การสื่อสารกับประชาชนและแนวทางปฏิบัติหลังจากนี้ครับ เรื่องนี้สำคัญมากครับทางกองทัพฝากถึงประชาชนเลยว่า ขอให้ติดตามข่าวสารจากแหล่งข่าวของการราชการเท่านั้น เพราะในสถานการณ์ที่มันละเอียดอ่อนแบบนี้ ข่าวลือต่างๆ สามารถสร้างความสับสนและตื่นตระหนกได้ง่ายมาก โดยสรุปก็คือหลักการทำงานของกองทัพในตอนนี้คือ รอบคอบแต่เข้มแข็ง หมายความว่าจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ไม่ประมาท และพร้อมที่จะตอบโต้ แต่เป้าหมายสูงสุดก็ยังคงเป็นการรักษาสันติภาพ และความมั่นคงของชาตินั่นเอง พอเรานำข้อมูลทั้งหมดมาต่อกัน ภาพที่เห็นก็คือความตึงเครียดที่พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อเลยนะครับคำถามสำคัญจึงไม่ใช่แค่เกิดอะไรขึ้น แต่คืออะไรจะเกิดขึ้นต่อไป สถานการณ์จะคลี่คลาย หรือว่านี่จะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่อาจจะรุนแรงกว่าเดิม คงเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันอย่างไม่กระพริบตาเลยทีเดียวครับ